ไม่ต้องลุกขึ้นมาเลยนะ ดื้อใช่ไหม ดื้อใช่ไหม มาม่าสอนแล้วใช่ไหม อย่าส่งเสียงดังในร้านมาม่าสอนแล้วใช่ไหม หืม ไม่ต้องลุกขึ้นมาเลยนะ มาม่าโกรธแล้วนะเนี่ยโกรธมากๆเลยนะ โกรธสุดๆเลยนะเนี่ย หืม นึกว่ามาม่าไม่กล้าตีเหรอ หืม ไม่ต้องเลยนะ อย่าขยับเขยื้อนนะ นิสัยนะเราอ่ะชอบใช้เสียง จะเป็นองค์หญิงเหรอ ฮะ คนอื่นเขาไม่เห็นเป็นเลย เบลนี่อุรุไส้คนเดียวก็พอแล้ว ทำไมหนูต้องอุรุไส้ตามเบลนี่ด้วย หนูเป็นเจ้าหญิงไม่ใช่เหรอ เจ้าหญิงทำไมมารยาทไม่ดีอย่าทำอย่างนี้อีก มาม่าบอกแล้วใช่ไหมอยู่ในร้านอย่าเห่าส่งเสียงดัง หยุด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 เดี๋ยวนี้หยุดเดี๋ยวนี้ ถ้าขยับเขยื้อนน่ะหยุดเดี๋ยวนี้เลยหยุดเลยนะ หยุดนะ ลุกขึ้นมาสิถ้าไม่เชื่อนะลุกขึ้นมาสิ ขยับอีกสิไม่เชื่อน่ะ มาม่าดีดจริงๆนะดีดจริงๆดีดจริงๆดีดจริงๆนะดีดจริงๆนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่านะ จะเกินไปแล้วนะเราอ่ะ หยุดหยุด พอนั่นนัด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 